อืม ไม่น่าเข้ามาดูเลยว่ะ ไอ้อย่าไปห้ามใจไหววะเอาสักหน่อยแล้วกัน20พอ20พอ20พอ อ่ะ20พอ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  เฮ้ย คาดหวัง skip เอาค้างอ่ะโอ้
ミレニアム学園、音瀬小玉。先生の声が聞こえたので、ここに来ました。
อืม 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 ลุ้นละไปลุ้นละ ลุ้นว่ะ เป็นที่หาย มา เลยก็คือจะดีมาก อืม
ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。
อืม
ごきげんよう。あ、こっちの言葉の方がより自然かもです。はじめまして。
อืม เฮ้ย yes
たとえ暑い日差しの下でも、
โอเค
冷たい水の中でも、
เออ
どこへでも付き従いますわ。ですのでこの夏も、私から離れないでくださいね。あ、な。
อ้ายลี
あ。
เราจากซวยมานาน ซึกุโยก็สองโอกาโมสอง โอเคพอมีลุ้นแล้ว จ้า
ごきげんよう。あ、
อ่า
こっちの言葉の方がより自然 かもです。はじめまして。
yes yeah ทัน รู้ลุงโฮไงก็ทัน เอ้ย รอดไป